วันนี้อาจจะแปลกตาครับ จะมาแกะ Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ แกะให้ลึกถึงข้างในเลยว่าข้างในเนี่ยสร้างมาดีแค่ไหน แล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง ใครอยากรู้ไหมใช้อยู่ต้องมาฟังมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับพวดแบงค์ผมนะครับวันนี้ครับผมย้ายค่ายครับผมจริง ๆแล้วนะผมจะบอกว่าผมเป็นติ่งนะผม Apple นะเพราะว่าติ่งเนี่ยหมายถึงอะไรครับจริงๆแล้วไม่ใช่ชอบยี่ห้อเดียวหรอกแต่ว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับ Apple เนี่ยมายาวนานมากๆครับผม สิบหก ปีตั้งแต่โอ้โห iPhone รุ่นแรกๆนะครับซ่อมมาตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนเนี้ยนะผมถือ สิบห้า Pro Max อยู่ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็คือถือนะผม Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra นะผมที่เพิ่งเปิดตัวไปประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วอะนานแล้วแหละ แต่ว่าผมมานั่งคิดอยู่ว่าวันหนึ่งนะเอ้ย ไม่มีเห็นคนแกะ Android เลยแล้วหัวเองอ่ะศึกษา iPhone มาตั้งนานแล้วผมก็เลยอยากรู้ว่าเออ Android เนี่ยเขาไปถึงไหนแล้วนะผมนะก็ หัวสัญญาทุกคนนะว่าหัวจะแกะนะผมนะเจ้า Android เนี่ยทุกๆรุ่นครับทุกๆแบรนด์ที่เป็นเรือธงนะทุกๆตัวเลยครับผมให้ทุกคนได้ดูนะว่าเออมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมีรุ่นใหม่เปิดตัวเดี๋ยวจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูอีกเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะอ่ะ เบื้องต้นเลยหัวได้จับ Android นะครับผมตัวแรก มันไม่ได้จับมานานแล้วอะพอมาจับปุ๊บนะตัวนี้ก็เป็นสเปคเริ่มต้นของเขาด้วยนะซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ได้หนี iPhone เลยนะครับผมแต่พอจับปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเออรู้สึกดีต้องบอกงี้เลยว่ะรู้สึกดีดีนี่ในในแรกเริ่มในการจับนะเพราะว่านะผมเออเขาผลิตมาแบบตั้งใจมากๆนะผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบแตกต่างจาก iPhone เลยซึ่ง iPhone ไม่เคยมีก็คืออะไรครับ เนี่ยเจ้า S Pen นั่นเองครับเจ้าปากกานั่นเองครับเดี๋ยวมาดูว่าเออข้างในเนี่ยนะครับเขาสร้างมาเป็นยังไงบ้างซึ่งคลิปนี้นะไม่ได้คลิปบอกว่าเออซอฟต์แวร์เป็นยังไงบ้างหรืออะไรนะคลิปนี้เป็นคลิปฮาร์ดแวร์โดยตรงเลยข้างในเพราะว่าหัวมานั่งสังเกตดูแล้วนะในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีคนแกะดูข้างในเลยนะผมแล้วก็มาอธิบายข้างในหัวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะแต่ว่าหัวเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้วซึ่งข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะผมแบบผิดพลาดจริงๆเลยครับฝากนะผมติ่งนะ Android หรือติ่ง Samsung เนี่ยมาบอกด้วยว่าเออตรงนู้นตรงนี้ผิดนะเพราะว่าเอาจริงๆก็คือเดี๋ยวจะเจาะลึกตั้งแหละแต่ว่าก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่านะจะให้ข้อมูลทุกอย่างถูกต้องไหมแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดนะพอเปรียบเทียบกันปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยครับว่าทาง Samsung เนี่ยใหญ่กว่า iPhone เล็กน้อยนะเพราะอะไรครับเพราะจริงๆแล้วนะจอของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยครับใหญ่กว่านะผมก็คือไซส์นะ หกจุดแปด นั่นเองครับผมแต่ของ iPhone เนี่ยครับ หกจุดเจ็ด นั่นเองอ่ะตอนนี้คือให้ดูเปรียบเทียบนิดหน่อยนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max นะแต่ว่าเดี๋ยวพอแกะมาปุ๊บนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเปรียบเทียบระหว่างหมัดต่อหมัดระหว่างนะการสร้าง iPhone กับ Samsung ตัวนี้เลยนะมาต่อมาครับผมข้างหลังก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าจุดเด่นของเขาเลยก็คือตัวกล้องนั่นเองครับผมเดี๋ยวพูดสเปคตอนแกะกล้องให้ดูนะทางบอร์ดชาร์จเนี่ยครับรองรับสูงสุดถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยนะผมนะ โคตรเร็วนะของ iPhone เนี่ยสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เพราะฉะนั้น fast charge เนี่ยของ Android เนี่ยครับหรือของ Samsung ตัวเนี้ย นะครับเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดมาดูว่า ไอ ซี ชาร์จข้างในเป็นยังไงบ้างอ่ะก็เอาง่ายๆคือ พอจับปุ๊บรู้สึกว่าที่เขาบอกว่าขอบ คมนะครับผมจับแล้วจริงๆแล้วหัวรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่นะผมจับแล้วมันก็ถนัดมือดีนะ เออ สร้างมาได้โอเคดีอะตอนนี้นะผมไม่พูดถึงภายนอกเยอะดีกว่านะผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วก็มาวิเคราะห์ข้างในกันเลยดีกว่าไป let's go อ่าตอนนี้นะครับผมทุกคนก็เห็นหัวแกะทุกขั้นตอนเลยนะผมนะเหลืออย่างเดียวคือไม่แกะจอออกจากโค้งนั่นเองครับผมซึ่งจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นนะเพราะว่าเราเห็นนะทุกส่วนอยู่แล้วนะผมมาเบื้องต้นเลยเดี๋ยวขอพูดถึงตัว body ก่อนนะผมนะตัว body เนี่ยนะผมดีไซน์มาให้ปลอดภัยต่อจอมากๆครับผมนะเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวจอนะสังเกตได้เลยจะฝังเข้าไปในนะผมตัว body เลยตัว body ตัวนี้นะผมนะวัสดุเป็นนะไทเทเนียมเกรดสองนะผมซึ่งถามว่านะเห็นบอกว่าอยากจะให้เปรียบเทียบกับ สิบห้า Pro Max สิบห้า Pro Max เนี่ยเป็นเกรดห้าซึ่งแข็งแรงกว่าอยู่แล้วแหละนะผมนะแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้มีความจำเป็นมากมายขนาดนั้นว่าจะต้องใช้เกรดห้าหรือเกรดสองนะผมนะเพราะว่าอะไรที่นะซัมซุงถึงใช้เกรดสองบอกว่านะผมมันขึ้นรูปได้ง่ายนะผมแล้วก็ผลิตได้ง่ายกว่านะผมแต่ว่าความแข็งแรงนะความทนทานนะน้อยกว่านะผมทาง สิบห้า Pro Max ที่เป็นเกรดห้าแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยที่บอกว่านะเอาจอฝังไว้ใน body นะครับเวลาตกเวลาหล่นนะครับตัวขอบตรงนี้จะโดนก่อนซึ่งไม่โดนจอก็ถือว่าใช้ได้นะในตรงนี้นะผมมาแล้วก็ดูด้านในนะผมนะ ด้านในก็ผลิตเอาตัวจอครับที่แสนบางนะผมแปะไว้กับตัว body เลยนะผมซึ่งนะทำให้มันแข็งแรงครับอีกเวลาตกหล่นคว่ำเงี้ยปุ๊บมีสิทธิ์ที่จะแตกร้าวได้ง่ายแต่ว่าถ้าโดนรถเหยียบหรือว่าแบบตกจากตึกนะอันนี้ไม่รอดนะผมนะครับนะตอนนี้นะครับจะเห็นเลยว่านะตัวกล้องหน้านะผมฝังอยู่นะแล้วก็มีซีลกันน้ำเนี่ยแปะไว้ชั้นหนึ่งนะผมซึ่งกล้องหน้าเนี่ยครับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะผมก็นะครับถือว่าโอเคนะผมนะ ต่อมาครับผมนะสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะผมนะวันนี้มีหลายส่วนมากๆเดี๋ยวจะไปอย่างไวก็คืออะไรครับก็คือตัวนี้ที่ผมชื่นชอบมากๆในการดีไซน์ครับผมนะตัวนี้ก็คือ wireless charge นั่นเองครับผมหรือ MagSafe นั่นเองไม่รู้ทาง Android เขาเรียก MagSafe หรือเปล่า <laughs> แต่ว่านะผลิตมาได้บางมากๆนะผมแล้วก็นะ ระบบในการชาร์จนะผมนะได้เท่า iPhone สิบห้า Pro Max เลยก็คือนะผม สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมชาร์จได้เลยเร็วด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ เขาไม่มี magnet นั่นเองครับหรือว่าแม่เหล็กนะอยู่ที่ฝาหลังไม่มีนะครับแปลว่าในการวางเนี่ยอาจจะเออไม่ได้แน่นหนึบเหมือนกับไอทาง สิบห้า Pro Max นะผมแต่ว่ารับรองว่าชาร์จได้คุณภาพเท่ากันนะผมแต่ว่าสิ่งที่มันวิเศษกว่านั้นที่ผมเพิ่งรู้เลยนะ แต่ว่าสาวก Android อาจจะรู้มาตั้งนานแล้วก็คือ ของนะผมการชาร์จไร้สายเนี่ยไม่ได้ชาร์จเข้าอย่างเดียวสามารถชาร์จจากเครื่องอื่นได้ด้วยอย่างเช่นว่าเราวางนะผมตัวนี้นะครับที่เราใช้งานอยู่ ปกติเราชาร์จเครื่องโทรศัพท์ใช่ไหมครับจากเอ่อ power bank หรือว่าจากเอ่อแท่นชาร์จต่างๆนะที่เป็น wireless charge แต่ว่าพอเราเอา iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยที่เป็นแบบว่าไม่ได้ใส่เคสเนี่ยวางปุ๊บ มันชาร์จด้วยครับชาร์จ device อื่นได้ด้วยที่รองรับนะผม wireless charge นั่นเองซึ่งโคตรว้าวอ่ะ <laughs> สุดยอดนะผมนะต่อ ต่อเลยครับผม มาถึงกับการนะผมกันน้ำนั่นเองครับ ตัวนี้หัวแกะซีลกันน้ำมาแล้ว แล้วก็นะครับดูแล้ว วิเคราะห์เบื้องต้นแล้วจริงๆ วัสดุในการนะครับติด เขาเรียกว่าเทปกันน้ำนั่นเองนะผมเรียกว่ามันเทปผมเรียกว่าเทปนะเพราะว่ามันติดอยู่ตามซีลนั่นเองครับ จาก ตัวฝาหลังเนี่ยกับตัวขอบเนี่ยซึ่งทำไมเขาถึงขอบทำขอบที่มันค่อนข้างหนาตรงนี้เพราะจะได้มีพื้นที่ในการติดซีลกันน้ำนั่นเองครับผมนะผมเขาเรียกซีลนั่นแหละแต่ผมเรียกเทป วัสดุแตกต่างกับทาง iPhone จริงๆนะผมนะแต่ว่าเบื้องต้นตามสเปคเลยนะซึ่งยังไม่เคยลองจริงๆนะผมทางสเปคเนี่ยก็คือสามารถกันน้ำได้นะความลึกนะผม หนึ่งจุดห้า เมตรนะแต่ทาง iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยสามารถกันน้ำได้ถึง หก เมตรเลย นะผมก็ไอเป็น ไอ พี หกสิบแปด เท่ากันมาตรฐานเท่ากันแต่ว่าการกันน้ำได้ความลึกเนี่ยที่แตกต่างกันแต่ระยะเวลาที่เท่ากันนะสามสิบนาทีอันนี้คือที่เขาทดสอบมานะผมนะก็ถือว่านะมีข้อแตกต่างนะผมนะขนาดซีลยังมีข้อแตกต่างเลยซึ่งจริงๆก็คือส่องด้วยกล้องแล้วก็คือแตกต่างจริงๆอ่ะต่อครับ ลำโพง ลำโพงบนและล่างนะผมหวกบอกเลยว่านะสเปค เฉยมากต้องบอกเลยว่าเฉยมากเพราะว่าหวกอ่ะแกะทาง iPad มาแล้วลำโพง iPad นะผมเจ๋งกว่าเยอะมากๆครับผมนะแต่ว่าเนื่องด้วยอาจจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่หรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยคือมีพื้นที่ในการใส่ลำโพงได้ใหญ่นะได้เยอะนะผมแต่ว่าใช้ลำโพงคุณภาพนี้หัวก็ อยากจะให้นะในรุ่นต่อไปพัฒนาเรื่องเสียงนะผมในการฟังเพลงหรือในการโทรศัพท์ให้มากกว่านี้เพราะว่าจริงๆแล้วสาวกของฝั่งทางฝั่ง Android เนี่ยก็ติงมาค่อนข้างเยอะว่าเสียงลำโพงยังไม่สะใจเท่าที่ควรนะผมอ่ะ นะผมก็ไม่มีอะไรกับลำโพงนะผมต่อมาครับ ตัว นะผมตูดชาร์จนั่นเองครับที่เป็น Type C เนี่ยตรงนี้เทคโนโลยีเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วเท่าที่เราเห็นนะ จนหัวมาแกะรุ่นใหม่เลยไม่เคยเห็น เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบ นู่นนี่นั่นไม่เคยเห็นแต่ว่าหลายครั้งนะผมที่ผมเคยแกะ Android มาดูนะผมนะครับซึ่งอนาคตจะได้เห็นอีกหลายรุ่นนะผมยังไงฝากติดตามด้วยตัวตูดชาร์จเนี่ยจะเป็นแยกส่วนนะผมจากตัวบอร์ดผมยังไม่เคยเห็นแบบ แต่ว่าพวกโน้ตพวกอะไรพวกนี้เคยเห็นนะแต่ว่าพอมาเป็นตระกูล S เนี่ยครับ เขามาวางตูดชาร์จไว้ด้านล่างอย่างนี้แล้วใช้สายแพรต่อเชื่อมเอาตัวตูดชาร์จเนี่ยก็ ทำแยกมาอย่างนี้ถามว่าดีไหมบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ดีไปอีกแบบผมเพราะว่าเวลาเสียหายเนี่ยก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะผมแต่ไม่ไม่เหมือนทางฝั่ง iPhone ก็คือจะเป็นสายแพรตูดชาร์จ แต่ว่าเนี่ยจะเป็นบอร์ดเล็กเลยเขาเรียกบอร์ดเล็กเป็นบอร์ดตูดชาร์จนะผมตัวนี้ก็จะมีนะผมถาดซิมอยู่ที่ตัวตูดชาร์จเลยนะผมแล้วก็มีตัวตูดชาร์จแล้วก็มีไมโครโฟนนั่นเองครับซึ่งเวลาเสียหายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถาดซิมเสียหายตูดชาร์จเสียหายนะผมหรือไมโครโฟนล่างเสียหายก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรายชิ้นก็ได้นะถ้าคนมีฝีมือนะแต่ว่านะผมถ้าเอาง่ายเลยคือยกชิ้นนี้เลยเปลี่ยนเลยใช้ได้เลยอ่ะ ต่อมาครับผมนะเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองครับแบตเตอรี่ตัวนี้ครับสูงกว่าฝั่ง iPhone แน่นอนครับผมนะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่า iPhone สิบหก นะก็จะ สิบหก ซีรีส์นะก็จะนะเพิ่มมิลลิแอมของแบตเตอรี่ให้เกิน ห้าพัน ขึ้นไป อันนี้คือไม่แน่ใจเป็นข่าวที่ฟังมา แต่ว่าทาง Samsung เนี่ยบอกว่าเขาก็แบตเตอรี่ประมาณนี้อยู่แล้วนะผมนะตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมนะผมก็สามารถเขาเรียกว่าดูวิดีโอต่อเนื่องได้ สามสิบ ชั่วโมงเลย ฟังเพลงเขาบอกฟังเพลงอย่างเดียวนะได้ เก้าสิบห้า ชั่วโมงในการชาร์จหนึ่งครั้งพระเจ้า <laughs> อ่ะ โอ้สุดยอดเลย นะผมก็หัวก็ดีนะที่มาได้แกะทางฝั่ง Android เรือธงบ้างจะได้รู้ว่าเออทางค่ายไหนๆเนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะผมอ่ะต่อมาเป็นนะสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้อย่างเช่นที่ผมทำคลิปเมื่อวานนะผมตัวนี้เป็นตัวกล้องที่มีทั้งหมดอ่าสี่เลนส์เลยนะผมมีเลนส์หลักนะพูดถึงเลนส์หลักก่อน เลนส์หลักเนี่ยครับผมสุดยอดนะ ความละเอียดสองร้อยนะเมกะพิกเซลนะผม โหดไปเลยครับผมตัวนี้นะผมอ่ะมาเลนส์ทางด้านฝั่งซ้ายมือของพวกนะผมฝั่งซ้ายมือของพวกเนี่ยนะเป็นเลนส์ ultra wide ครับผมสิบสองล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ฝั่งล่างครับผมนะ สาม เอ็กซ์ ก็คือคูณสามนั่นเองครับซูมคูณสามครับผมนะครับอยู่ที่สิบล้านเมกะพิกเซลนะผมแล้วก็ฝั่งขวามือของพวกนะผมนะครับเป็นซูมคูณห้าหรือ ห้า เอ็กซ์ นั่นเองครับผมตัวนี้นะห้าสิบล้านเมกะพิกเซลนะผมแต่ว่าพิเศษกว่านั้นนะผมสามารถปรับคูณสิบได้ด้วยครับผมนะแต่ว่าเป็นใช้ซอฟต์แวร์ช่วยนะผมก็จริงๆแล้วอ่ะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้มีข้อดีก็คือเลนส์ซูมนี่แหละนะผมที่ชนะทาง iPhone แบบขาดลอยเลยนะเดี๋ยวสุดท้ายผมจะพูดถึงนะอารมณ์ที่ ผมได้แกะตัวนี้แล้วก็นะผมวิเคราะห์ไปด้วยนะผมอ่ะต่อ นี่เลยครับตัวสำคัญนะผมไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือนะครับผมตัวเมนบอร์ดตัวเมนบอร์ดตัวนี้ผมได้จับปุ๊บนะผมรู้สึกเลยว่าว่าแข็งแรงมากกว่า iPhone อ่าทำไมถึงบอกว่าแข็งแรงมากกว่า iPhone เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการประกอบบอร์ดสองชั้นเนี่ยเขาอ่ะ ทำได้ดีกว่าเพราะว่า iPhone เนี่ยครับรุ่นเพิ่งจะมาปรับปรุงในรุ่น สิบห้า ซีรีส์ซึ่งทำขอบในการเชื่อมบอร์ดสองชั้นเนี่ยนะผมที่หนาขึ้นนะผมนะแต่ว่า Android เนี่ยหนามาตั้งนานแล้วนะผมยิ่ง Samsung เอ ยี่สิบสี่ Ultra ตัวเนี้ยนะผมขอบหนามากนะผมมีหลายชั้นมากๆแล้วเวลามันตกกระแทกพวกเนี้ยนะบอร์ดจะเสียหายได้ยากมากกว่าทางด้าน iPhone นั่นเองครับผมนะครับแต่ว่า นะความแรงอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะพูดถึงความทนทานนะผมในตัวบอร์ดเนี่ยครับมีนะผม ไอ ซี หลายอย่างเดี๋ยวจะพูดถึงนะผมแล้วโหจะแกะตัวบอร์ดเนี่ยให้ดู ไอ ซี เบื้องต้นด้วยนะผมตัวบอร์ดเนี่ยครับก็จะมีหลักๆเลยก็คือ ซี พี ยู นั่นเองครับผม ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Snapdragon แปดนะผมนะ Gen สามนะอ่าเป็นเทคโนโลยีนะครับผมสี่นาโนเมตรนั่นเองครับซึ่งเล็กมากๆนะผมบอกว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นนะ ซี พี ยู ของตัวนะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นี่เองครับผมแต่เปิดมาทุกคนยังไม่เห็น ซี พี ยู นะผมจะเห็นฝาแรมก่อนนะผมฝาแรมตัวนี้ครับอยู่ที่สิบสองกิกนั่นเองครับผม ซี พี ยู อยู่ไหนล่ะ ซี พี ยู น่ะอยู่ใต้แรมตัวนี้แหละนะผมใต้แบบว่า แรมนะติดกับ ซี พี ยู เลย ซึ่งในการนะที่อาการโลโก้ค้างของ Android รุ่นต่างๆ เขาก็มายกเนี่ยครับ rebond แรมกับ ซี พี ยู ตัวนี้แหละนะผมใหม่ แล้วก็ถึงการใช้ได้เพราะว่ามันมีการ crack นั่นเองครับ แต่ตัวนี้ผมว่าเขาปรับปรุงมาเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าผมเห็นนะว่าแบบวางมาได้ดีมากๆนะผมอ่ะแล้วก็ตัวข้างๆ ซี พี ยู ตัวนี้ก็คืออ่า ROM นั่นเองครับ ในฝั่งของ Android เนี่ยเขาเรียกว่า ROM นะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก จี บี หรือ Gigabyte นั่นเองครับผมนะครับก็ดีไซน์มาโอเคเลยนะผมนะครับส่วนที่ทุกคนไม่เห็นอยู่บอร์ดข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นชุดสัญญาณต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะอ่ะมาฝั่งนี้ให้ดูนะผมตัวนี้ก็คือแฟลชนั่นเองครับที่อยู่กับบอร์ด เพราะฉะนั้นถ้าการแฟลชไม่ออกก็เป็น ไอ ซี ที่ควบคุมแฟลชเนี่ยที่บอร์ดเนี่ยเสียหายนะผมต่อมาก็คือนะผมตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ดำๆนะผมก็คือเซนเซอร์นั่นเองครับผมเซนเซอร์ที่บอกว่านะผมตัวกล้องวัดระยะนั่นเองนะผม ชื่อว่า Laser เอ เอฟ Sensor นั่นเองครับผมนะครับอ่ะต่อมาที่จำเป็นเลยนะก็คือเซนเซอร์ตัวนี้นะผมเป็นเซนเซอร์อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนเอานะครับหูแนบหัวให้ดูอะไร ตัวจอตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆนะผมนะครับจะมีร่องนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะผมอยู่ตรงนี้เป็นร่องสองร่องอยู่ตรงนี้เลย มองแบบทะลุแสงอ่ะจะเห็นเลยว่าเออมันทำเป็นร่อง นี่คือเซนเซอร์นะตอนสนทนาเวลาเขาเจอนะหน้าเราปุ๊บหน้าจอจะดับทำให้แก้มเนี่ยไม่แตะกับหน้าจอนั่นเองครับผมนี่คือเซนเซอร์ตัวนี้อยู่ที่บอร์ดนะ ตัวจอนี่ก็เว้นช่องมาให้โคตรเท่นะผมอ่ะต่อมาครับผม ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมสามารถรับชาร์จได้สูงสุดมากกว่า iPhone ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับของฝั่ง iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยรับชาร์จได้สูงสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะผมก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่า fast charge เนี่ยเร็วกว่าแน่นอนนะผมอ่ะต่อมายังไม่จบนะ ไม่ว่าจะเป็นนะผม S Pen นะผม พวกนี้โบราณมากผมเคยเรียกเขาว่า Stylus S Pen ตัวนี้นะครับก็จะมี ไอ ซี ควบคุมอยู่ที่ตัวบอร์ดนี่แหละนะผมจอตัวไหนล่ะที่มาสังเกตว่าใช้ S Pen ตัวนี้ในการเขียนลงไปก็คือแพรด้านบนนั่นเองครับของจอ ตัวจอเนี่ยจะบางมากครับผมแพรตัวนี้จะ connect กับบอร์ดแล้วจะมี ไอ ซี ควบคุมนะอยู่ที่บอร์ดนะผมเพื่อให้รองรับในการเขียนปากกาได้อย่างลื่นไหลนั่นเองครับผมนะส่วน Fingerprint ก็คือลายนิ้วมือในการสแกนเข้านะผมตัวนี้จะมี ไอ ซี อยู่ที่ตัวจอเลย อยู่ด้านล่างมุมนี้เดี๋ยว insert ให้ดู รวมถึงการ touch screen ตัวเนี้ยนะผมก็จะเป็นสายแพรจากจอตัวนี้มา connect ที่บอร์ดนะผมก็ทำมาได้เป็นอย่างดีนะ ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะไม่พอครับผมตัวนี้ที่ต้องไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันก็คือฝาหลังตัวนี้ มันวัสดุมันเหมือนพลาสติกนะผมแต่ว่าแตกได้นะ ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมว่าเออฝาหลังของ Android เนี่ยแตกมันเป็นยังไง กระจกก็แตกได้ แต่ว่าพลาสติกตัวนี้ก็แตกได้เช่นกัน จริง ๆ วัสดุเรียกว่าอะไรฝากทุกคนคอมเมนต์หน่อยถูจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ว่ามันคืออะไรทำไมถึงแตกได้นะผมอ่ะอ่านะครับสุดท้ายนะผมนะชิ้นส่วนที่เราจะพูดถึงเลยก็คือนะผมตัวจอนั่นเองครับเอาไว้ท้ายสุดเลยเขาว่าทางทางผู้ใช้ Android เนี่ยเขาชื่นชอบมากๆครับแล้วก็สเปคเนี่ยเคลมไว้เลยนะครับว่านะครับกินฝั่ง iPhone สิบห้า Pro Max แบบขาดลอยครับผมเขาเรียกก็คือตัวจอนั่นเองครับ ตัวนี้เขาเรียกว่านะผม Dynamic AMOLED นะผม สอง เอ็กซ์ นั่นเองครับผมความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ ร้อยสี่สิบ นะผมคูณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะผมซึ่งสเปคเนี่ยสูงกว่าแน่นอนนะผมขนาด หกจุดแปด นิ้วด้วย ซึ่ง iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ย หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็มี refresh rate นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่ากันนะผมแต่ว่าอย่างนี้ครับมันมี refresh rate นะผมนะครับเท่ากับทางฝั่ง iPhone สิบห้า Pro Max เลย แล้วก็สามารถปรับนะผมนะครับ refresh rate เนี่ยเขาเรียกว่านะ adaptive refresh rate เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย ซึ่งเจ๋งมากๆนะอ่ะก็ผ่านไปกับนะผมการนะเขาเรียกว่าวิเคราะห์อะไรในส่วนต่างๆของ Android นะผม แต่ส่วนที่ชนะทางฝั่ง iPhone สิบห้า Pro Max เลยก็คือชิ้นนี้นั่นเองครับหวกลองใช้งานแล้วหวกรู้สึกว่าเออว่ะ มันก็สะดวกนะผมนะ แต่อย่างนี้ครับผมจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็น iPhone นะเรือธง สิบห้า Pro Max ไม่ว่าจะเป็น Android เรือธง Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะผมข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะผมอย่างหวกยกตัวอย่างเลยสำหรับหวกเองชอบ สิบห้า Pro Max ตรงในการถ่ายวิดีโอนะผมวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยต้องใช้ iPhone สิบห้า Pro Max นะแต่ว่าในการถ่ายภาพธรรมดาเนี่ยนะทางฝั่ง Android ผมยอมรับว่ากินนะผมนะแล้วก็ในการใช้งาน Android ในรุ่นนี้นะผมสามารถที่จะนะ connect กับอุปกรณ์ device ต่างๆ ได้แบบง่ายดายซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ทาง iPhone สิบห้า Pro Max ที่เป็น Type C แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ connect อุปกรณ์ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันถึงจะยากกว่า แต่ว่าก็ connect ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องการ connect นะผมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมยังยกให้ทางฝั่ง Android ชนะอยู่นะผม แต่ว่าอย่างนี้ครับ มีส่วนหนึ่งที่คนยังพูดถึงเยอะแยะมากมายก็คืออะไรครับ ก็คือนะ security นั่นเองครับผมนะคือความปลอดภัยในการใช้งานฝั่งไหนชนะนะยังไงฝากทุกคนคอมเมนต์หน่อยหัวก็อยากรู้เหมือนกัน ตอนนี้ถ้าใครชื่นชอบนะก็ฝากนะผมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี นะผมหวงไม่หยุดแน่นอนที่จะแกะ Android เรือธงรุ่นใหม่ๆ ต่อจากนี้ไปนะผมยังไงฝากกดติดตาม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ